แล้วก็ไปเอา เอ็ม เอ กับ เอ็ม บี มาใส่ แล้วก็ เนื่องจากว่าฟังก์ชันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะใช้การการเทียบสัดส่วน หาว่าค่า m ที่โอเมก้าที่ต้องการเนี่ยมีค่าประมาณมันเท่าไหร่ แล้วตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นที่จะใช้กับ built-in function อย่าง cat root นะ จากจุดตั้งต้น m ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันก็ปรับปรุงคำตอบ จริงๆมันปรับปรุงคำตอบเยอะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยโอเมก้ามันเท่ากับ ศูนย์จุดสองไงมันก็ค่านี้มาใช้เลย ได้ค่านี้เลย ได้ค่านี้เลย แต่ของจริงอะโอเมก้ามันไม่ใช่ ศูนย์จุดสองไงมันก็ต้องประมาณใช้สูตรนี้เทียบสัดส่วนมาก่อนเพื่อเป็นจุดตั้งต้นที่จะใช้ตรงนี้ หลังจากนี้โอเมก้ามิวก็จะเท่ากับ expect คูณด้วยกำลังหนึ่งส่วน m ของลบ ln p คูณด้วยแกมมาของหนึ่งลบหนึ่งส่วน m เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์แปดหนึ่ง ส่วนไวบูก็คล้ายๆกันแหละนะคุณเอาค่ามาใส่โอเมก้า เอ็ม เอ เท่ากับ ห้าจุดเก้าเจ็ดเก้า เอ็ม บี เท่ากับ สามจุดเจ็ดหนึ่งสี่ ที่ผมไม่ได้ใส่โอเมก้า A กับโอเมก้า B เพราะมันตัวเดียวกันนะก็เลยไม่ต้องใส่ใส่ไปก็เป็นการนิยามซ้ำโอเค แล้วก็พอคุณได้ตรงนี้คุณมาเทียบสัดส่วนก่อนว่า m ที่โอเมก้าโจทย์กำหนดเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เอาตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นในการหาค่า m จาก built-in function root and cat ได้ ห้าจุดเจ็ดเก้าเจ็ด นะตามตามที่กำหนด เพราะว่ามันตรงกับ ศูนย์จุดสองศูนย์ พอดี แล้วก็มิวเท่ากับ expect ส่วนด้วยกำลังหนึ่งส่วน m ของลบ ln หนึ่งลบ p ทั้งหมดนี่คูณกับแกมมาของหนึ่งบวกหนึ่งส่วน m ได้ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดสามหก โอเค ผมพูดไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าพวกเราหลายคนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้ผลตรง เพราะฉะนั้นก็มีอยู่สองส่วนคือหนึ่งคำถามคืออะไร สองถ้าใครได้คำตอบไม่ตรง ลองยกมือเดี๋ยวผมจะช่วยแก้ไขให้ว่ามันผิดที่ตรงไหน แล้วถ้าใครทำเสร็จแล้วก็เชิญจะไปไหนก็ไป แยกย้าย ว่าไง ไม่ตรงเลย พูดปุ๊บผิดปั๊บ